พนักงานใหม่ เอาค่าแรงจ่ายค่าแรงข่อยนำเด้อ ค่าแรง300สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้า มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาหว่านปุ๋ยสูตร 11-5-33 พี่น้อง กับปาล์มอายุ 4 ปีจ้า ปาล์ม 170 ต้นกับปุ๋ย 3 กระสอบพี่น้องมาสิพอบ่มื้อนี้
ตัดไปแล้วเขาก็ไปของกันนะอยู่
มื้อนี้เฮามา survey อยู่สวนถาวรปาล์มสาขา 2 พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิพาไปสาขาหนึ่งเด้อแล้วหม่องนี้ก่อน
ว่านเน้นๆอยู่หัวสปริงเกอร์นั่นละ เพราะว่าไอ้พวกนั้น หน่อยๆมันก็ จะกินปุ๋ยมันก็ มากำลังกินต้น
บ่สร้าง มันมีตัวของอยู่
โอ้ตายหาเนี่ย อย่าสับงามันเด้องามันบ่ต้องสับเด้อ
ไม่ใช่หน่อยขนาดนี้ตัวนี้
โอ้ยมันสิหน่อยยังไงมันต้นน้อย ต้นละ8 ขีด สิบ่พอ อันนั้นมันต้นละ2 กิโลเพื่อนอันนี้ต้นละ8 ขีดตัวนี้
คือบ่ใส่กิโลหนึ่งโลดคือเป็นหยังต้อง8 ขีด
มันบ่พอ3 สอบหนึ่ง
<laughs> มื้อนี้เราใส่ปุ๋ยต้นละ8 ขีดพี่น้องปาล์ม หลายปุ๋ยบ่พอ กะยอมๆใส่ไปจ้า เหลืองเหลืองพี่น้องเห็นบ่ ปุ๋ยบ่พอน้ำบ่พอก็สิเป็นประมาณนี้ละ อีกอย่างหนึ่งที่การดูแลเพิ่นบ่ค่อยถูกต้องเด้อพี่น้อง ก็คือการ แต่งกิ่งเนาะ นี่แต่งทางใบ จริงๆปาล์มอายุ 4 ปีเพิ่นยังบ่ให้แต่งทางใบ แต่ว่าส่วนนี้เพิ่นแต่งแล้ว มันก็เลยไม่โตเท่าไหร่ ปาล์มช่วงนี้เพิ่นต้องการสารอาหารหลายเพื่อไปเลี้ยงต้นเพิ่นพี่น้อง บำรุงลำต้นให้ใหญ่ที่สุด เฮาบ่สมควรสิแต่งทางใบเนาะ ไผสิปลูกก็ศึกษาให้ดีๆพี่น้อง ให้มันได้จัก 5-6 ปีขึ้นไปจั่งค่อยแต่งจ้า ถ้าเป็นไปได้เฮาก็ตัดหน่วยมันถิ่มเลยก็ได้พี่น้อง อย่าให้มันออกทลายช่วงนี้ บำรุงต้นซะก่อน แต่ส่วนนี้เพิ่นขายแล้วนี่ 4 ปีเพิ่นได้ขายแล้ว หน่วยมันก็สิซ้ำๆนี่ล่ะพี่น้อง บ่ใหญ่ดอกจ้า แต่เต็มอยู่เด้ หน่วยเต็มดีอยู่ เดี๋ยวเฮาพาย่างเลาะกันเด้อพี่น้องเด้อย่างเลาะเบิ่งก่อน โอ้ย แต่อีต้นเนาะ เนี่ยไปแต่งทางใบปะมันพี่น้อง หน่วยมันเลยบ่เป็นอันนี้เลยเห็นบ่ เนี่ยพี่น้องสิให้เบิ่งอย่างอีกอย่างหนึ่งเด้อการใส่ปุ๋ย ส่วนของเฮานะเฮาสิตัดหญ้าก่อนบ่พี่น้อง ตัดหญ้าออกให้เบิดแต่อันนี้เพิ่นบ่ได้ตัดเห็นบ่ ปุ๋ยที่เฮาหว่านลงไปทั้งเบิดก็สิไปเข้าหญ้าเพิ่นก็สิกินเบิดเลยพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้ปาล์มเฮาโตช้านะพี่น้อง ถ้าสวนใดใหญ่ๆเพิ่นก็ดูแลบ่ค่อยได้เนาะ ก็ต้องหว่านให้หญ้าหญ้าก็กินเบิดแล้วบัดนี้ ปาล์มก็นานใหญ่พี่น้อง มื้อนี้เฮาใส่ปุ๋ยสูตร 11-5-33 พี่น้อง150กิโลเนาะจ้ะเนาะมาอันแบ่ง ต้นละ8ขีด170ต้นจ้ะ หว่านไปเลยพี่น้อง เสร็จแล้ว เนี่ย เปิดสปริงเกอร์บ่ทั่วก็ญ้อนอันนี้ล่ะมาฟักไข่ <laughs> สิเปิดใส่ก็ย้านเพิ่นบ่ฟักพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้เสร็จแล้วสวนนี้เดี๋ยวเฮาสิพาไปสวนใหญ่พี่น้อง สวนใหญ่320ต้นเนาะ เฮาสิใส่ปุ๋ยสูตร 14-7-35 ของตาหัวมงกุฎเนาะหัวคนปลามันเบิดพี่น้องขาดตลาด วิธีการใส่ปุ๋ยสวนใหญ่ สิบ่ได้หว่านคือสวนน้อยพี่น้องเพราะว่าสปริงเกอร์มันอยู่หม้องกลางบ่สิบ่คือของเฮาของเฮาสปริงเกอร์มันสิอยู่ข้างต้นเลยเฮาสามารถหว่านรอบๆลำต้นได้เลย แต่อันนี้สปริงเกอร์อยู่ร่องกลางเฮาก็ต้องหว่านเข้าร่องกลางเลยจ้า หลักการหว่านก็ง่ายๆจ้า
เก็บหรือยัง สาวจนแล้วนะ
แถวใดเฮาสิเบิ่งสองข้างพี่น้องข้างซ้ายกับข้างขวา ถ้าข้างซ้าย5ข้างขวา5เฮาก็หว่าน5กิโลถ้าข้างซ้าย5ข้างขวา6เฮาก็หว่าน5โลครึ่งถ้าข้างซ้าย6ข้างขวา6เฮาก็หว่าน6กิโลพี่น้อง เอาตาสั่งมาสั่งเลยจ้าเพราะเข้าใจคร่าวๆอยู่เนาะ ส่วนเฮามื้อนี้มีหน้าที่ตักปุ๋ยพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปการสั่งให้เบิ่งเด้อ
โอ้ยบ่ได้เอาแนวมาใส่ ก็หล่นหลายแท้
วัน
ว่าได้บ่ได้เก็บเลยนะ
เนี่ย ก็เลยโดน
ดอกเพียบ
บานจังนี้ เกิดว่าทันได้ว่า
มึงไปได้พันธุ์มาแต่ไส บักฤาษี <laughs> นะ อันนี้ นี่ไง สวยนะ สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย ป๊าด ของแม่นเพิ่นว่าทุเรียนน้ำเนาะ คือหมากทุเรียนดีๆ